สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องของการเก็บดอกไม้กันนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการหรือเทคนิคอย่างไรให้เก็บดอกไม้ได้นะครับ เพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเซิร์ฟเปิดใหม่ๆเนี่ยคนจะเก็บดอกไม้เยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะดอกไม้พวก Shattering Shroom กับ Arcane Flower นะครับซึ่งเอาไว้ออฟแมวในส่วนของอาวุธแล้วก็เครื่องประดับนะฮะซึ่งวิธีการที่ทำให้เรามีโอกาสเก็บดอกไม้ได้มากที่สุดก็คือเก็บในช่วงที่ฝนตกนั่นเองนะครับทีนี้เราจะดูได้อย่างไรนะครับว่าฝนจะตกใน map นั้นเนี่ยเมื่อไหร่นะครับก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดเราฟาร์มใน dungeon ต่างๆเนี่ยเราจะเปิดดูสภาพอากาศใน map นั้นๆเนี่ยไม่ได้นะครับก็คือมันจะเป็นรูปบ้านแบบนี้นะครับก็คือไม่โชว์สภาพอากาศให้ดูนะครับซึ่งเราต้องกลับเมืองก่อนนะครับหรือว่าไปอยู่ตาม map field ต่างๆนะครับมันก็จะแสดงสภาพอากาศใน map ที่เราจะไปเก็บดอกไม้ให้นะครับ อย่างเช่นผมกลับมาที่เมืองพอนเทล่านะครับแล้วผมลองดูที่โยเนียเมลเทนนะครับว่าสภาพอากาศเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่เห็นไหมฮะก็จะเห็นว่าเวลา ห้าโมงสี่สิบ กับ หกโมงเย็นเนี่ยจะมีฝนตกนะครับ แล้วตอนนี้เวลา ห้าโมงห้าสิบห้า อยู่นะครับผมก็วางแผนไว้ว่าพอ หกโมงปุ๊บก็จะไปเก็บดอกไม้ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการแรกในการดูสภาพอากาศที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับแล้วก็มีสภาพอากาศอีกอย่างหนึ่งก็คือฝนฟ้าคะนองนะครับ ผมหาข้อมูลมาเนี่ยเขาว่ากันว่าฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันจะไม่ติด delay เลยนะครับคือแค่ฝนตกธรรมดาเนี่ยมันจะติด delay ประมาณสามวิในการเก็บดอกไม้นะครับแต่ถ้าเป็นฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันจะเก็บได้รัวๆเลยนะครับไม่มี delay เลยนะครับแต่ว่าโอกาสที่ map นั้นจะเกิดฝนฟ้าคะนองเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะครับนานๆจะเกิดสักทีนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการเก็บในช่วงฝนปกตินะครับก็คือฝนเล็กน้อยนะฮะก็จะเป็นวิธีการที่เราสามารถเก็บได้แต่ว่ายังมีติด delay อยู่ประมาณสามวินาทีต่อการเก็บหนึ่งครั้งนะครับซึ่งการที่เราเก็บดอกไม้ไม่ได้เนี่ยมันไม่เสีย stamina ใช่ไหมครับแต่ว่าเราต้องพยายามเก็บให้ได้เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียเวลาในการที่จะเก็บดอกไม้ไปอัพตัวละครของเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งวิธีการเก็บดอกไม้ของผมที่จะอธิบายในคลิปนี้ก็คือให้เรากดเก็บดอกไม้รัวๆนั่นเองนะครับแม้ว่ามันจะติด delay อยู่นะครับแต่ว่าทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าถ้าเกิดในช่วงที่มันติด delay เนี่ยแล้วเรากดคลิกรัวๆเนี่ยมันจะติด stack action การเก็บดอกไม้อยู่นะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับเห็นไหมฮะว่าผมเดินออกมาจากจุดเก็บดอกไม้แล้วเนี่ยยังมีสถานะขึ้นว่าพืชยังไม่โตเต็มที่อยู่นะครับก็คือเรายังอยู่ในสถานะเก็บดอกไม้อยู่ในบริเวณนั้นนะครับ คือต่อให้เราไม่กดเก็บดอกไม้ต่อเนี่ยมันก็ยังติด stack action ในการเก็บดอกไม้อยู่นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่แหละฮะคลิกรัวๆแบบนี้เลยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้ดอกไม้เนี่ยก็ยังถือว่ายังน้อยอยู่นะครับเพราะว่าก็มีคนมาเก็บเยอะนะครับทำให้โอกาสได้ดอกไม้เนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะครับแต่ว่าการที่เราคลิกรัวๆไปเนี่ย มาทำ action ในการเก็บดอกไม้เนี่ยมันรัวขึ้นนะครับก็เลยทำให้โอกาสที่เราจะได้ดอกไม้เนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ คือจากที่ทดลองมาเนี่ยก็ประมาณว่ายี่สิบนาทีเนี่ยได้ประมาณสามสิบดอกนะครับแม้ว่ามันจะค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับคือยิ่งถ้าไปเก็บในช่วงที่ฝนไม่ตกด้วยเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะครับดังนั้นนะครับก็ลองมาทำดูนะครับการกดรัวๆในช่วงที่มันติด delay สามวินาทีในการเก็บดอกไม้นะฮะ เนี่ยอย่างผมมานั่งตรงข้างๆที่เก็บดอกไม้แล้วเนี่ยก็ยังมี stack การเก็บดอกไม้อยู่นะครับ ยังขึ้นพืชยังโตไม่เต็มที่อยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมลองเร่ง speed นะครับ เพื่อดูว่าถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ยจะมีดอกไม้เด้งขึ้นมาหรือเปล่านะฮะ อ่า นี่นะฮะ Chattering Shroom เด้งขึ้นมาแล้วหนึ่งดอกนะครับ แม้ว่าเราจะอยู่เฉยๆนะครับ แต่ว่าเราก็ยังได้ดอกไม้นะครับ เพราะว่าเรา stack action การเก็บดอกไม้ไว้แล้วเยอะมากๆเลยนะฮะ คือผมคลิกไว้รัวมากเลยนะครับในการเก็บเนี่ย เนี่ยได้อีกแล้วนะฮะ อีกหนึ่งดอกนะครับ ลองเดินออกมาแล้วนะครับ ก็ยังติด stack การเก็บดอกไม้อยู่นะฮะ เดี๋ยวขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ดอกไม้เด้งมาอีกแล้วหนึ่งดอกนะฮะ ก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับการเก็บดอกไม้นะครับ ก็กดคลิกรัวๆนะครับ ก็เอาเท่าที่ทำไหวนะครับ อย่าฝืนตัวเองเกินไปนะฮะ โอเคนะครับ หากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ